ถ้าพูดถึงที่พักริมทางมอเตอร์เวย์สาย 7 มีหลายจุดค่ะ ส่วนสาย 9 ตอนนี้มีที่ทับช้างที่เดียว แต่อีกไม่นานเรากำลังจะได้ใช้จุดพักรถแห่งใหม่ ที่ตอนนี้ก่อสร้างใกล้เสร็จ นั่นคือจุดพักรถคลองหลวงค่ะ
อาคารเสร็จเรียบร้อย สุขภัณฑ์ต่างๆ ห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อย ที่จอดรถยนต์มี 35 คันค่ะ เป็นห้องน้ำผู้พิการ เป็นประตูบานเลื่อนสะดวกเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีโถปัสสาวะอยู่ข้างในให้ด้วยนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ห้องน้ำเข้าไปดูกันหน่อยนะคะ มี 9 ห้อง ข้างนอกเขาทำสีสันสวยนะคะ เป็นสีน้ำเงินสดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้ออกเดินทางไปดูจุดพักรถคลองหลวงบนมอเตอร์เวย์สาย 9 ที่กำลังจะเปิดให้บริการกันหน่อยนะคะสำหรับมอเตอร์เวย์สาย 9 บางปะอินบางพลี มีระยะทาง 64 กิโลเมตรค่ะ คุณผู้ชมก็บอกมาที่ช่องเราบ่อยเหมือนกันว่า ตอนนี้มีจุดพักรถที่เดียว อยากจะให้มีเพิ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่าถูกใจคุณผู้ชมที่ฝากคำถามนี้มาแน่นอนค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากคุณผู้ชมที่ชมช่อง My Way Thailand เป็นประจำ แล้วยังไม่กดติดตาม ฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราออกจากกรุงเทพเดี๋ยวจะไปใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 กันนะคะ เราออกจากลาดพร้าว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทางพิเศษฉลองรัชค่ะ เดี๋ยวจะไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 9 นะคะสำหรับมอเตอร์เวย์สาย 9 นะคะ อย่างที่ให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปว่าบางปะอินบางพลีระยะทาง 64 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าต้นทางคือบางปะอิน ปลายทางก็คือบางพลีนะคะ แต่ว่าวันนี้เราออกช่วงกลางๆ เราไม่ได้เริ่มต้นจากบางพลี เพราะว่าเราออกจากแถวๆเลียบด่วนรามอินทราเราก็ใช้ทางพิเศษ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 9 กันค่ะ นี่แหละค่ะ ทางพิเศษตรงนี้นะคะ บริเวณข้างหน้าเรานี่แหละค่ะ ก็จะเป็นจุดที่จะเริ่มต้นก่อสร้างช่วงจตุโชติลำลูกกาค่ะ แล้วก็ด้านบนนี่แหละค่ะที่ยังเป็นด้วนๆอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างต่อไปเลยนะคะ จตุโชติลำลูกกาค่ะ ช่วงประมาณเดือน2เดือนที่แล้วเรามาเขาก็เป็นการสร้างอาคารสำนักงานเนาะ อันนี้ผ่านมานะก็เลยให้ดูภาพบรรยากาศหน่อยก็เคลียร์พื้นที่ข้างล่างกันอยู่ ส่วนเราค่ะมุ่งหน้าตามป้ายสีน้ำเงินถนนกาญจนาภิเษกเลยนะคะ มอเตอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าพอเราออกไปเชื่อมต่อตรงนี้แล้วจะอยู่บริเวณกิโลเมตรที่เท่าไหร่ของมอเตอร์เวย์สายนี้นะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ดูว่าถ้าออกจากทางด่วนตรงนี้แล้วไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ต้องขับอีกไกลไหมถึงจะถึงบริเวณจุดพักรถคลองหลวงที่กำลังจะเปิดให้บริการนะคะ วิธีการสังเกตก็เดี๋ยวพอเราเข้ามอเตอร์เวย์สาย 9 นะคะ เราก็ดูเลขกิโลเมตร ตอนนี้กิโลเมตรที่ 34 บวก 100 ค่ะ ตรงเกาะกลางจะมีบอก กิโลเมตร 34 นะคะ เพราะฉะนั้นจุดพักรถคลองหลวงเอาซะว่าอยู่กิโลเมตร 20 ก็แล้วกัน นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมขับไปอีกประมาณ 14 กิโลเมตรนะคะ แล้วเดี๋ยวพอไปถึงใกล้ๆ จะอธิบายให้ฟังว่าวิธีการเข้าใช้บริการนั้นเราจะต้องออกเส้นทางไหนอย่างไรนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยจะได้เข้าใจตรงนี้ว่าถ้าเราใช้ทางพิเศษมา แล้วมาเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 9 เราออกกิโลเมตรที่ 34 เพราะฉะนั้นขับไปอีกประมาณ 14 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินหน้าไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านทางแยกต่างระดับลำลูกกาแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นสะพานตรงนี้ไปข้างหน้าก็จะผ่านบริเวณที่เป็นสะพานกลับรถเข้าลำลูกกานะคะ ที่ เราเคยนำเสนอกันก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็ทราบว่าการจราจรก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เปิดใช้สะพานข้างหน้าเรากันไปค่ะ สะพานลำลูกกาตรงนี้อยู่ประมาณกิโลเมตรที่ 30 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมาถึงบริเวณสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาตรงนี้ กิโลเมตร 30 นั่นหมายความว่าเราขับไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตร แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าก่อน 10 กิโลเมตร เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องสังเกตทางออกดีๆ เอาเป็นว่าพอผ่านสะพานกลับรถลำลูกกาตรงนี้แล้ว จุดหมายต่อไปของเราเราจะต้องไปเข้าด่านธัญบุรีก่อนค่ะ พอเราผ่านด่านธัญบุรีไปแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูแนวเส้นทางเลยนะคะว่าถ้าจุดพักรถคลองหลวงเปิดให้บริการเราจะต้องเตรียมเข้าจุดพักรถคลองหลวงอย่างไร เดี๋ยวเดินหน้าไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้กิโลเมตร 29 ค่ะ ด่านเก็บค่าผ่านทางธัญบุรีนะคะ อยู่ข้างหน้าค่ะ เราก็ผ่านช่อง M-Flow เหมือนเดิมนะคะ สะดวกสบายค่ะ
ระหว่างเดินทางให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะ มอเตอร์เวย์สาย 9 บางปะอินบางพลี มีปริมาณจราจรต่อวันมากกว่า 200,000 คันค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้ามีที่พักริมทางแห่งเดียวเหมือนปัจจุบัน คือที่ทับช้างไม่เพียงพอแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อนะคะ เราขับผ่านด่านธัญบุรีไปประมาณสัก 2 กิโลเมตรเศษๆนะคะ เดี๋ยวจะไปแนะนำเส้นทางที่จะไปสู่จุดพักรถคลองหลวงให้คุณผู้ชมได้ชมค่ะ
สะดวกเลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ไม่ได้มีตู้เก็บค่าผ่านทางก็วิ่งผ่านอาคารด่านมาสบายเลยค่ะ นี่คือเส้นทางมุ่งหน้าที่ทางบางปะอินนะคะ เป็นมอเตอร์เวย์สาย 9 ขาออกค่ะ คุณผู้ชมสังเกตป้ายรังสิตนครนายกทางหลวง 305 นะคะ เราจะต้องมาตามป้ายสีเขียวตรงนี้นะคะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใช้มอเตอร์เวย์เส้นทางสายหลัก จะไม่สามารถเข้าจุดพักรถคลองหลวงได้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราตามป้ายรังสิตนครนายกก่อน แต่ย้ำว่านี่คือวันที่เรามารีวิวนะคะ ถ้าเขาเปิดให้บริการเดี๋ยวจะมีป้ายแนะนำเลยค่ะว่าจะไปทางไหนอย่างไร เพียงแต่วันนี้เรามารีวิวตอนที่เขาก่อสร้างเสร็จเกือบ 100% แล้ว แต่ยังไม่เปิดให้บริการ เราก็สังเกตป้ายรังสิตนครนายกตรงนี้ไปก่อนนะคะ
มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมหลายท่านคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 สายหลักมาแล้วเราถึงจะเข้าใช้จุดพักรถคลองหลวงไม่ได้ทำไมต้องออกซ้ายมาแบบนี้ก่อนทำไมไม่ก่อสร้างให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ทางสายหลักเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมดูภาพตรงนี้จะเข้าใจค่ะคุณผู้ชมดูลักษณะทางกายภาพตรงนี้ค่ะ นี่คือรถที่มาจากมอเตอร์เวย์สาย 9 สายหลักแล้วจะมุ่งหน้าไปที่ทิศทางบางปะอินนะคะ ส่วนซ้ายมือของเราตรงนี้ค่ะ เส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางสำหรับผู้ใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 ที่ต้องการจะออกไปเชื่อมต่อกับทางหลวง 305 รังสิตนครนายกค่ะเราก็ใช้เส้นทางตรงนี้แหละไปประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆเราไม่ออกซ้ายไปรังสิตนครนายกนะคะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงค่ะถ้าจุดพักรถคลองหลวงเปิดให้บริการเดี๋ยวกรมทางหลวงเข้ามาติดป้ายแนะนำแน่นอนค่ะขับมาเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกว่าประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆเดี๋ยวเราก็จะเจอจุดพักรถคลองหลวงค่ะซึ่งบริเวณนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ารถที่เขาจะออกซ้ายเขาก็จะไปเชื่อมต่อทางหลวง 305 รังสิตนครนายก ขณะเดียวกันรถที่มาจากทางหลวง 305 รังสิตนครนายกปัจจุบันถ้าต้องการเข้าใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 มุ่งหน้าทิศทางบางปะอินก็จะมาแบบนี้เลยนะคะและตรงนี้ก็คือจุดก่อสร้างจุดพักรถคลองหลวงถามว่าทำไมถึงไม่เปิดให้ผู้ที่ใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 สายหลักเข้ามาใช้จุดพักรถตรงนี้ได้เลย ถ้าเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าก็จะเป็นการตัดกระแสการจราจรค่ะเพราะรถส่วนหนึ่งก็จะมาจากทางหลวง 305 ผ่านถนนตรงนี้อาจจะแวะจุดพักรถก็ได้หรืออาจจะตรงไปเพื่อเข้ามอเตอร์เวย์สาย 9 เพราะฉะนั้นถ้ารถที่ออกจากมอเตอร์เวย์สาย 9 แล้วจะให้ทำทางเข้าบริเวณจุดพักรถตรงนี้ก็อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นการตัดกระแสการจราจรนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องออกซ้ายล่วงหน้ากันก่อนก่อนที่จะมุ่งหน้ามาสู่จุดพักรถคลองหลวงตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพจากตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้เข้าใจนะคะแล้วถามว่าทำไมไม่ขยับไปข้างหน้าหน่อยไปก่อสร้างจุดพักรถที่ให้ไกลจากบริเวณทางหลวง 305 ได้ไหม อันนี้ตามความเข้าใจของดิฉันนะคะ คุณผู้ชมสังเกตจากแนวเส้นทางนี้แทบจะติดรั้วแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่การก่อสร้าง เพราะว่าบริเวณจุดพักรถคลองหลวงตรงนี้ใช้พื้นที่ 16.5 ไร่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปด้านหน้าอาจจะมีปัญหาเรื่องการหาพื้นที่การก่อสร้างค่ะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยตรงนี้ก็อธิบายให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงจะต้องออกซ้ายแล้วก็ขับต่อเพื่อมาสู่จุดพักรถคลองหลวงจะได้หายสงสัยกันค่ะ
ย้ำว่าวันนี้เรามารีวิวเขายังไม่เปิดให้บริการเพราะฉะนั้นป้ายแนะนำยังไม่มี แต่ถ้าเปิดให้บริการเดี๋ยวมีป้ายแนะนำแน่นอนค่ะ ตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่ 21 กว่าๆแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเลขกิโลจะลดลงนะคะ คุณผู้ชมสังเกตข้างหน้ามีป้ายสีส้มเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือจุดก่อสร้างจุดพักรถคลองหลวงนะคะ สังเกตไหมคะว่าถ้าใช้มอเตอร์เวย์สายหลักขวามือเราจะเข้าจุดพักรถไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องออกซ้ายเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็วิ่งมาตามเส้นทางเหมือนที่เราใช้ตอนนี้แหละค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ บริเวณนี้ก็คือจุดพักรถคลองหลวงบนมอเตอร์เวย์สาย 9 ตรงนี้เป็นฝั่งขาออกนะคะคุณผู้ชม ส่วนฝั่งขาเข้าทราบว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็จะเริ่มก่อสร้างกันแล้ว ย้ำนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำคลิปวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 จุดพักรถคลองหลวงฝั่งขาออกตอนนี้เกือบ 100% แล้วค่ะ อาคารเสร็จเรียบร้อย สุขภัณฑ์ต่างๆ ห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยเหลือเรื่องของการเก็บรายละเอียด แล้วก็มีที่จอดรถมากมายเดี๋ยวพาไปดูทีละจุดกันเลยค่ะ เริ่มจากเรื่องของที่จอดรถเลยนะคะคุณผู้ชมที่จอดรถยนต์มี 35 คันค่ะ ที่จอดรถบรรทุกมี 10 คัน ที่จอดรถเทรลเลอร์ 10 คัน ที่จอดรถบัสอีก 4 คันนะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถผู้พิการด้วย นี่เป็นเรื่องของที่จอดรถก่อน ส่วนหัวใจสำคัญของจุดพักรถก็คือห้องน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยค่ะ แน่นอนก็ต้องมีทั้งห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิง แล้วก็ห้องน้ำผู้พิการด้วย ข้างหลังของดิฉันตรงนี้นะคะ พอเราเข้ามาจอดรถปุ๊บ เราก็จะเจอห้องน้ำผู้ชายก่อนไปดูกันหน่อยค่ะ ตอนนี้ทราบว่าหลักๆติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อย การก่อสร้างทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะเหลือเรื่องของการเก็บรายละเอียดค่ะแต่ห้องน้ำผู้ชายจะมี 4 ห้องค่ะ เขาก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เท่าที่ทราบก็จะเหลือเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ นี่เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ มี 4 ห้องค่ะ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีโถปัสสาวะอยู่ข้างในให้ด้วยนะคะ ก็จะเหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ หลักๆก็ติดตั้งเสร็จแล้วแหละ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ ก็จะมีทั้งห้องน้ำและโถปัสสาวะค่ะ อ้อมมาด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือพร้อมกระจกนะคะ เป็นโซนของห้องน้ำผู้ชายอยู่นะคะ ส่วนถัดมาตรงนี้ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องระบบไฟเขานะคะ นี่แหละค่ะ เป็นห้องน้ำผู้พิการ เป็นประตูบานเลื่อนสะดวกเลยนะคะ แล้วข้างในเขาก็มีการติดตั้งสุขภัณฑ์สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุมีราวจับด้วยนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็จะเหลือพวกการเก็บรายละเอียดทำความสะอาดต่างๆ ส่วนตรงนี้เลยนะคะ ที่จอดรถผู้พิการนะคะ อย่างที่บอกว่าก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำเลย หรือผู้สูงอายุก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นวีลแชร์เป็นรถเข็นนะคะ ก็สามารถ
ไปด้านนู้นได้เพราะว่าเขาจะมีเป็นทางลาดตรงนี้นำมาสู่ห้องน้ำตรงนี้ได้ด้วยก็สะดวกมากๆเลยนะคะข้างนอกเขาทำสีสันสวยนะคะเป็นสีน้ำเงินสดเลยค่ะเดินอ้อมมาด้านนี้ต่อค่ะมาดูห้องน้ำผู้หญิงกันบ้างทราบว่าห้องน้ำผู้หญิงจะมี9ห้องเลยนะคะข้างหน้าก็จะมีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือพร้อมกระจกให้ฝั่งละ2อ่างนะคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาส่วนข้างในนะคะห้องน้ำเข้าไปดูกันหน่อยนะคะมี9ห้อง เช่นกันนะคะเขาติดตั้งสุขภัณฑ์มีสายฉีดชำระ มีกล่องทิชชู่นะคะตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะคะก็อาจจะรอเก็บรายละเอียดเรื่องความสะอาดนะคะ ฝั่งนี้มี4ฝั่งนี้มี5ห้องนะคะ ก็โอเคนะคะรวมแล้ว2ฝั่งก็มี9ห้องสำหรับห้องน้ำผู้หญิง เท่าที่ดูเขาก็ติดตั้งสุขภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยไฟฟ้าแสงสว่างก็ติดเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จค่ะเหลือแค่เรื่องของการทำความสะอาดนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นในส่วนของห้องน้ำผู้หญิงนะคะสรุปห้องน้ำผู้ชายมี4ห้องแล้วก็มีโถปัสสาวะอีก7โถส่วนห้องน้ำผู้หญิงจะมี9ห้องนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าข้างนอกก็จะมีเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าโซนนี้ก็ยังจอดรถได้นะคะนอกจากจะจอดตรงทางเข้าแล้วบริเวณทางออกตรงนี้ก็จอดได้ถ้าเสร็จธุระก็ตรงไปเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สาย 9 มุ่งหน้าไปทางออกบางปะอินได้เลยนะคะขับไปประมาณ20 กิโลเมตรค่ะ ค่ะข้างหลังก็จะเป็นที่โล่งๆนะคะ อันนี้ถ้าทะลุจากด้านหลังห้องน้ำผู้หญิงเขาก็จะมีทางเดินข้างหลังมาแบบนี้นะคะ ต้นไม้เขียวๆเป็นทุ่งๆนะคะ เดินอ้อมมาตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องน้ำผู้ชายนะคะแล้วก็เป็นที่จอดรถค่ะเอาเป็นว่าวันนี้พามาดูนะคะสำหรับจุดพักรถคลองหลวงขาออกบนมอเตอร์เวย์สาย 9 ที่ตอนนี้เขาก่อสร้างเสร็จเกือบ 100% แล้วค่ะตอนนี้เราก็รอเพียงว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้บริการนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตอนต้นคลิปว่าตอนนี้ถ้าเราใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 บางปะอินบางพลีเอาฝั่งขาออกกันแล้วกันระยะทาง 64 กิโลเมตรถ้าเราเข้ามาจากบางพลีเราขับมาถึงกิโลเมตร 48 กว่าๆเราถึงจะเจอจุดพักรถจุดแรกที่ทับช้างแต่ต่อไปค่ะขับมาถึงบริเวณนี้กิโลเมตรที่ 20 นิดๆเราก็จะเจอจุดพักรถคลองหลวงค่ะหลังจากนั้นขับต่อไป 20 กิโลเมตรก็จะเป็นทางออกที่บางปะอินเพราะฉะนั้นถ้าจุดพักรถแห่งนี้เปิดต่อไปเราก็จะสะดวกเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลที่ก่อนหน้านี้คนก็บ่นว่าเทศกาลรถติดบางทีอยากจะเข้าห้องน้ำบางทีเลยจุดพักรถทับช้างมาแล้วต้องรอไปออกบางปะอินถึงจะเจอปั๊มน้ำมันต่อไปเดี๋ยวตรงนี้เปิดก็สะดวกแล้วค่ะส่วนฝั่งขาเข้าจะอยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะคะสอบถามแล้วทราบว่าประมาณเดือนหน้าก็จะเริ่มก่อสร้างวันนี้ที่เรามาถ่ายทำคลิปวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามทราบว่าจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 1 ปีเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้เขาเริ่มก่อสร้างกันเดือนมิถุนายน 2567 ตอนนี้ก็เหลืองานเก็บรายละเอียดเล็กน้อย เอาเป็นว่ากดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะ เมื่อไหร่มีข่าวว่าเขาเริ่มเปิดให้บริการ เราจะรีบนำข่าวมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ แต่เดินสำรวจบริเวณที่ฉันมั่นใจว่าอีกไม่นานเปิดให้บริการแน่นอนค่ะ